สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำ Live streaming ให้มีคุณภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้งบประมาณน้อยที่สุดทำอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราดูในช่วงนี้นะการสอนออนไลน์หรือการทำ live streaming เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะแล้วก็เราจะทำอย่างไรได้บ้าง เราควรมีอุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับที่ใช้งานทุกอย่างนะครับ แล้วก็สอนวิธีการทำด้วย ในส่วนของ live streaming เนี่ยต้องมีทั้งภาพและเสียงนะครับที่มีคุณภาพที่ดี เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราใช้อุปกรณ์ที่น้อยมากๆ ใน part ของอุปกรณ์สำหรับ live streaming นะครับก็จะมี iPhone 1 เครื่องนะครับ ตัวนี้สายชาร์จของ iPhone นะครับ มีคอมพิวเตอร์สำหรับในการทำ live streaming สำหรับทางด้านเสียงนะครับ ต้องการเสียงที่มีคุณภาพดีก็จะเป็น Audio interface ของ Evo 4 by Audience ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ 2 input 2 output นะครับ ซึ่งใครมี Audio interface ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ จะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับนะแล้วก็การเชื่อมต่ออุปกรณ์ทางเสียงนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องดนตรีเข้าไปเลยก็ได้ที่ตัว Audio interface นะครับไมโครโฟนก็ได้ หรือถ้าใครทำงานใหญ่หน่อยสเกลใหญ่หน่อยก็อาจจะเป็นการใช้ต่อจากมิกเซอร์ใหญ่นะครับ แล้วก็ aux send ส่งเข้ามาเป็นสัก2ไลน์นะครับนะ aux 1 aux 2นะ aux out มาเข้าที่ Channel 1 2 เป็น Stereo เข้ามาแบบนี้ เพื่อรองรับการทำงานทั้งวงก็ได้ หรือถ้าใครสเกลใหญ่หน่อยจะไปแบบเป็น digital mixer ที่มี USB เป็น Audio Interface ในตัวก็สามารถใช้แทนได้เหมือนกันนะครับ แต่แบบนี้จะไม่ยุ่งยากและคิดว่าที่บ้านของทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของอุปกรณ์มีประมาณนี้ ทีนี้เราจะไปดู setup กันครับ โอเค ทีนี้จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ทุกอย่างเข้าด้วยกัน เราต้องทำการติดตั้งโปรแกรมก่อน ซึ่งในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็ต้องติดตั้งเป็นโปรแกรมสำหรับ live streaming ตัวหนึ่งเป็น freeware นะครับ ที่นิยมกันก็คือ OBS นะ เราสามารถทำการดาวน์โหลดได้จาก Google เลยนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้นะครับ ตาม OS ที่เราใช้นะครับ สมมติเครื่องนี้เป็น MacBook Pro นะครับ เราก็ใช้เป็น Mac OS ตัวนี้กดดาวน์โหลดได้เลยนะ แล้วทำการติดตั้งก็จะได้เป็นโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่คือส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วกลับไปดูที่ตัวโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ เราจะใช้ iPhone นะครับ เป็นกล้อง นะครับ เป็นกล้องแทนกล้อง webcam ซึ่งถามว่าคุณภาพเป็นยังไง ผมว่าตอนนี้คุณภาพของกล้องโทรศัพท์เนี่ย คุณภาพดีกว่ากล้อง webcam หลายๆตัวด้วยซ้ำนะครับนะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะไม่จำเป็นต้องซื้อกล้องโปรมาใช้ในตอนนี้นะครับ ถ้าต้องการประหยัดงบ แต่ที่เราต้องมีก็คือแอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อว่า OBS Camera ซึ่งเดี๋ยวผมจะแคป เอารูปของซอฟต์แวร์ให้ดูนะครับน่าจะเป็นตัวนี้ ซึ่งแอปพลิเคชัน OBS Camera เนี่ยจะทำหน้าที่ในการเชื่อมกล้องของโทรศัพท์เนี่ยเข้ากับโปรแกรม OBS ที่เราโหลดมาในคอมพิวเตอร์นะครับทำยังไงบ้างนะครับ หลังจากโหลดแอปเนี่ยราคาประมาณอยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะครับอันนี้ที่ต้องลงทุนซื้อหน่อยนะครับ หลังจากที่เราโหลดแอปมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อ โทรศัพท์มือถือเราเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ด้วยสายชาร์จของ iPhone นะครับแบบนี้ เชื่อมต่อเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้ เราจะลองมาทำการเชื่อมต่อกล้อง webcam ตัวนี้เข้ากับ OBS ของเรานะครับ โดยการต้องโหลดปลั๊กอินตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ คือ Camera for OBS Studio นะครับ ตัวนี้ให้ Search ใน Google ว่า OBS Camera Plugin แบบนี้ เสร็จแล้วเข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะได้เป็นหน้านี้มานะครับ เนี่ยเราก็ทำการโหลดปลั๊กอินก่อน ใครใช้ Windows ก็โหลดของ Windows ใครใช้ของ Mac ก็โหลดของ Mac ไปนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการ Reboot OBS ใหม่หนึ่งรอบนะครับ นี่คือส่วนของกล้องนะครับ ตอนนี้ภาพยังไม่มาไม่เป็นไรนะครับ เราจะทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์อีกชุดหนึ่งก็คืออุปกรณ์ของเสียงนะครับ วันนี้เราใช้เป็น EVO 4 ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ การเชื่อมต่อนะครับเราแค่เสียบสาย USB เข้าไปที่คอมพิวเตอร์จบเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้กล้องเสียบแล้วนะครับ เสียงเสียบแล้วมีทั้งภาพมีทั้งเสียงแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการตั้งค่าใน OBS กันนะครับ โอเค ไปดูกันครับ โอเคนะครับ อันนี้เราเชื่อมต่อเสร็จหมดแล้ว ทีนี้ผมจะทำการ setup โปรแกรม OBS ให้ดูนะครับ นะ อย่างแรกเลยพอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมา เราจะเห็นแบบนี้นะครับ มีหน้าตาของตัวจอแบบนี้นะครับ มีหน้าของช่อง scene ของ source ต่างๆนะครับ หน้าของการ setup ต่างๆเนี่ย นะเราไปดูทีละส่วนเลยนะครับ เราต้อง setup scene ของเราก่อนใน1 scene เนี่ยจะมีซอสอะไรบ้าง ตัวนี้คือเป็นส่วนย่อยของ scene นะครับ เราทำการ add source ที่เราต้องใช้นะครับ ซึ่งมีใน 2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็นของกล้องวิดีโอ ซึ่งเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ โดยการ add source ตัวนี้นะครับ ตัวกดเครื่องหมายบวกตรง source ตรงนี้นะครับ add ขึ้นมา ถ้าเราโหลด plugin แล้วจะขึ้น คำนี้มาครับ เป็น iOS Camera กดเข้าไปเลยครับ 1 ที แบบนี้ สามารถตั้งชื่อใหม่ตรงนี้ได้ แต่ว่าเรายังไม่ตั้งชื่อนะครับ เราก็กดโอเคเข้าไป นะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นภาพแบบนี้นะครับ ให้เลือกตรง iOS device ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกชื่อมาเป็นชื่อแปลกๆตรงนี้นะครับ กดได้เลย ถ้าไม่ขึ้นอีกก็กด refresh device นะครับ reconnect device ได้เลยนะครับ ตรงนี้ กดโอเคเข้าไป เห็นไหมครับ ภาพของกล้องมือถือมาแล้ว คุณภาพภาพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ดีเลย สังเกตว่านี่คือภาพจากกล้องมือถือ เห็นไหมครับ ผมขยับภาพขยับกล้องตัวนี้นะในส่วนของภาพมาแล้ว ทีนี้ในส่วนของเสียงล่ะ เราอยากให้เสียงดีๆ ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เราก็ทำเหมือนกันครับ มาบวกตรงนี้ในซีนเดียวกันนะครับ กดบวกตรงนี้1ทีปุ๊บ แล้วเลือกไปที่คำว่า Audio Input Capture ตรงนี้กด1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกตั้งชื่อตัวนี้เป็น Evo 4 ก็ได้นะครับ ผมจะตั้งเป็น Evo 4 แล้วกันนะปึ๊บ แล้วทำการเลือก device ตัวนี้นะครับ เห็นไหมพอเรากดเข้ามาในช่องนี้ ก็จะมี device ต่างๆ ให้เลือกนะครับ ตรงนี้จะเห็นคำว่า Evo 4 ปุ๊บ เราก็เลือกเลย ตรงนี้เสียงที่เข้ามาใน stream เราก็จะเป็นเสียงจาก Evo 4 นะครับ เนี่ย ทีนี้ผมจะลอง test ด้วยการเสียบไมโครโฟนเข้าไปนะครับ ตรงนี้เสียบไมโครโฟนเข้าไปเลย ตัวนี้เป็นไมโครโฟน Tascam TM80 นะครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ต่อสาย XLR เข้าไปที่ตัว interface เรียบร้อย ทำการปล่อย Phantom ถ้าเราใช้ไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์เนี่ยจำเป็นต้องใช้ไฟเลี้ยงตัวนี้นะครับ ก็คือ 48 โวลต์ตัวนี้นะ การใช้งานก็คือทำการเลือก Channel ก่อนนะครับ ตรงนี้ เลือกที่ Channel 1 แล้วกดเปิด Phantom ตัวนี้นะครับ ทีนี้เสียงจะมาแล้วนะครับ ในหน้าจอผมจะเห็นว่ามีสัญญาณเสียงเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้หน้าจอผมจะมีเสียงเข้า 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นของ iOS Camera กับในส่วนของ Evo 4 นะครับ เราต้องทำการปิดซอสอันนึงก่อน ก็คือต้องปิดซอสเสียงของ iOS Camera ทิ้งไปนะครับ คือการกด mute ตัวนี้ กดจึ๊บนะครับ เสียงที่เข้าตัวนี้จะเป็นเสียงจาก Evo 4 เท่านั้นแหละนะครับ ดูจาก wave ที่เข้านะครับ ผมจะลองดีดนิ้วดู เห็นไหมครับ เสียงเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตว่าเสียงที่เข้ามาตรงนี้จะเป็นเสียงมีขีดเดียวนะครับ เป็นเหมือน mono left ข้างเดียวนะครับ เราสามารถแก้ไขได้โดยการไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วไปที่คำว่า Advanced Audio Property นะครับ แล้วเลือกเป็น Evo 4 เนี่ยเลือกเป็น mono นะครับ แบบนี้กด close ไป ทีนี้เสียงจะเป็น mono แล้ว ถ้าเราใช้ไมค์ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราใช้เป็นมิกเซอร์ต่อมาจาก ที่ไหนก็ตามนะครับ ก็ต้องเอาออกไม่เป็น mono แบบนี้ให้เป็นสตูดิโอแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเราเสียบ2 Channel 1 2 เนี่ยเข้า 2 รูพร้อมกันเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นซ้ายขวาแยกกันเป็นสตูดิโอนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไมค์ตัวเดียวเลือกเป็น mono แบบเมื่อกี้ได้เลย นะครับ การเชื่อมต่ออุปกรณ์มีเท่านี้นะครับ ทีนี้เราจะลองทดสอบเสียงให้ดูว่าคุณภาพเสียงจากการที่เราต่ออุปกรณ์แบบนี้ผ่านไมค์ตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ผมจะลองทำการ record ให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะทำการเปรียบเทียบเสียงระหว่างเสียงที่ผ่านการ เชื่อมต่อผ่าน interface นะครับ เข้าอุปกรณ์ที่ผมเซตไว้ตอนแรกที่เป็น กล้องจาก iPhone ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมวางไว้ตัวนี้ นะ แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งเป็นกล้องจากโทรศัพท์ ซึ่งอยู่ทางด้านนี้นะครับ มุมนี้ โอเค จะลองให้ดูกันว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ จะลองเล่นกีตาร์ให้ดูนะครับ ครับอันนี้คือเสียงที่ได้ยินนะครับ เสียงกีตาร์จากตัวนี้เป็นเสียงจาก Evo 4 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอุปกรณ์ ชุดนี้นะครับ สังเกตว่าถ้าใครมีอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ครบแล้วเนี่ย เสียตังค์แค่ค่าแอปพลิเคชันของตัว OBS Camera ประมาณ 500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับใครที่สนใจอุปกรณ์สำหรับ live streaming ทำเพลงนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำงานเสียงทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามารถติดต่อบริษัทบันทึกเสียงของเราเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สามารถจัด อุปกรณ์ได้ตามงบประมาณที่คุณลูกค้าสนใจนะครับ เราสามารถจัดการให้ได้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ